สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ทุกคนนะคะ คลิปนี้ตั๊กจะมาพูดถึงเรื่องของไข่มดแดงนะคะ ว่าคนท้องเนี่ยสามารถกินไข่มดแดงได้หรือเปล่านะคะ มีเสียงเด็กแทรกมาด้วยนะคะ วันนี้ไข่มดแดงนะคะ คุณแม่ช่วงนี้เดือนกุมภาพันธ์ไปตลาดไปที่ไหนเนี่ยเราก็จะเจอไข่มดแดง คุณแม่ท้องเห็นแล้ว บางคนก็อาจจะเกิดอาการน้ำลายสออยากกิน มาดูกันนะคะว่ากินได้หรือเปล่าค่ะ กับคำถามที่ว่าคนท้องกินไข่มดแดงอันตรายต่อลูกในท้องหรือไม่นะคะ กระทรวงสาธารณสุขได้ประเมินคุณค่าทางโภชนาการของไข่มดแดงพบว่า เป็นเมนูที่ให้โปรตีนสูงเลยนะคะ ไข่มดแดง 100 กรัม ประมาณ 6 ช้อนกินข้าวเนี่ย จะมีโปรตีนมากถึง 8.2 กรัม ถ้าหากเทียบคุณค่าทางโภชนาการกับไข่ไก่ในปริมาณเท่ากันเนี่ย ไข่มดแดงมีไขมันและแคลอรี่น้อยกว่านะคะ ก็คือมีไขมันแค่ 2.6 กรัม ในขณะที่ไข่ไก่มีไขมันสูงถึง 11.7 กรัมนะคะ ไข่มดแดงจึงเป็นของอร่อยที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกาย มีคุณค่าทางโภชนาการสูงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ หากอยากกินไข่มดแดงตอนท้องสามารถกินได้ แต่ต้องมั่นใจว่าปรุงสุกอย่างทั่วถึงและสะอาดถูกหลักอนามัยนะคะ ถ้าพูดถึงเมนูสุดแซ่บนะคะ คุณแม่ไข่มดแดงเนี่ยก็จะมีแกงผักหวานใส่ไข่มดแดง ไข่เจียวใส่ไข่มดแดง หรือว่าก้อยไข่มดแดงนะคะ อันนี้เมนูโปรดเลย แต่ถ้าก้อยไข่มดแดงเนี่ยมันจะต้องใช้ไข่มดแดงดิบๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่เนี่ยควรหลีกเลี่ยงไปก่อน หรือลองทำให้สุกแล้วก็ก้อยแบบสุกๆก็ได้นะคะ ถ้าจะให้ปลอดภัยจริงๆก็คือเอาไปแกงหรือว่าเอาไปใส่ในไข่เจียวก็ได้ค่ะ เพราะว่าหากเรากินไข่มดแดงดิบนะคะ ก็อาจจะมีการปนเปื้อนของพวกเชื้อโรคต่างๆได้นะคะ พวกเชื้อแบคทีเรีย พวกไข่พยาธิต่างๆนะคะ ข้อควรระวังในการกินไข่มดแดงมีอะไรบ้างนะคะ ข้อ1เลยค่ะ ต้องล้างให้สะอาดก่อนนำมาปรุงอาหารนะคะ ข้อ2 ต้มหรือลวกให้สุกก่อนทุกครั้ง ข้อ3 ห้ามกินแบบสุกๆดิบๆ เพราะอาจปนเปื้อนเชื้อโรคค่ะ ข้อ4นะคะ ผักพื้นบ้านที่นำมาปรุงกับไข่มดแดง ต้องล้างทำความสะอาดหลายๆครั้ง เพื่อลดการปนเปื้อนจากเชื้อโรคพยาธิหรือสารยาฆ่าแมลงนะคะ ข้อ5ค่ะ อย่าปรุงให้เผ็ดเกินไป เพราะจะทำให้ท้องเสียแสบท้องได้ค่ะ ข้อ6นะคะ อย่าใส่ผงชูรสเยอะหรือว่ารสเค็มจัด เพราะจะเสี่ยงต่อการบวมและความดันโลหิตสูงระหว่างตั้งครรภ์ได้ค่ะ ข้อ7นะคะ ไม่ควรใช้อุปกรณ์ประกอบอาหารเช่นเขียงหรือมีดร่วมกันระหว่างอาหารสุกและอาหารดิบนะคะ จะปนเปื้อนไข่พยาธิได้ค่ะ ข้อ 8 นะคะ หากกินไม่หมดแล้วเก็บไว้ในตู้เย็น เวลานำมาอุ่นต้องทำให้ร้อนอย่างทั่วถึง อุ่นนาน 5-10 นาที เพื่อลดความเสี่ยงของโรคอุจจาระร่วงนะคะ นอกจากพูดถึงเรื่องของไข่มดแดงแล้ว ตั๊กก็จะมาแนะนำเมนูอร่อยๆจากไข่มดแดงให้คุณแม่ด้วยนะคะ แต่ว่าไข่มดแดงเนี่ยราคาแพงมากเลยนะคะห่อละ 50 บาทในตลาดได้แค่ขยุมเดียวเองนะคะ นี่มี2รังอยู่หลังบ้านนะคะ อยู่หลังต้นมะม่วงของตั๊กเนี่ย แต่ว่ายังไม่กล้าไปแย่นะคะกลัวโดนมดแดงกัดนะคะ เมนูแรกเลยนะคะ ก็คือต้มยำปลาช่อนไข่มดแดง เปรี้ยวเผ็ดแซ่บเนื้อปลาหวานๆเข้ากันกับไข่มดแดงนะคะ 2 แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงค่ะ ผักหวานบ้านตั๊กเนี่ยก็มีนะคะ หลังบ้าน2ต้น ปลูกมา3ปีแล้วค่ะ เพิ่งจะถึงเข่าเองนะคะ เป็นผักที่ราคาแพงมาก และก็ปลูกยากมากนะคะ ใครปลูกผักหวานรอดได้เนี่ยถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ นี่ ตั๊กเนี่ยรอด2ต้นนะคะ ปลูกไว้ใต้ต้นตะกบไข่เจียวไข่มดแดงทำง่ายสุดแล้วอันนี้นะคะ กินกับข้าวสวยก็อร่อยข้าวเหนียวก็แซ่บนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ คุณแม่ ขอให้คุณแม่มีความสุขกับการตั้งครรภ์และสนุกกับการกินนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ